สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันที่ 8 มิถุนายนนะครับเนาะ 8 มิถุนายน 2567 เนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้พายุเข้าเนาะครับพี่น้อง ก็จังหวัดอุบลนะครับเนาะ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลนะครับ ก็รู้สึกว่าลมจะแฮงนะครับเมื่อคืน พายุเข้าฝนตกตลอดคืนเนาะครับเนาะ สำหรับเมื่อคืนเนาะ พายุเข้าก็เมื่อวานบ่ได้เข้า ให้แต่อาหารอย่างเดียวนะครับ เมื่อวานบ่ได้ล้างคอกเลย กำลังมาล้างตอนเช้านี้เนาะครับ ตอนเช้า การประมาณนี้เนาะครับ ล้างแต่คอกนะครับ บ่กล้าอาบน้ำให้ เพราะว่าช่วงเช้านี้รู้สึกว่าอากาศจะเย็นเนาะครับเนาะ อากาศจะเย็นแหน่จักหน่อย ก็เลยล้างแต่คอกนะครับ ให้อาหารเพิ่มขึ้นอีกจักหน่อยนะครับเนาะ รางบ่พอนะครับพี่น้อง เราต้องเทใส่ เพราะว่าคอกมันน้อยนะครับ รางมีรางอันเดียว สำหรับหมูชุดนี้ก็เป็นหมูสองแม่เนาะครับเนาะ ก็นี่จะเริ่มจะสังเกตยากนะครับ เพราะว่าตัวน้อยคืออีกแม่หนึ่งนะครับนี่ สำหรับตัวน้อยนี่ นี่อีกแม่หนึ่ง คือตัวนี้หย่านมก่อน เฮามาลงคอกก่อนนะครับ เพราะว่าก็ห่างกันก็โดนเติบเนาะครับ ประมาณ 10 น่าจะ 10 มื้ออยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไล่เลี่ยกันเนาะครับเนาะ น้ำหนักไล่เลี่ยกัน เพราะว่าเบิ่งแล้วคือสิใหญ่ทันกันอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นหมูแม่ที่ซึ่งมีอายุกว่าหมูลูกนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหมูสาวกว่า เป็นหมูท้องที่สองนะครับ สำหรับตัวนี้ สำหรับตัวนี้ประมาณท้องที่ห้านะครับ ประมาณท้องห้า นี่สองแม่ไว้นำกัน แม่สาวนั่นจะอายุน้อยกว่า แต่ว่าได้ลูกหลายกว่านะครับ แม่เฒ่านั้นอายุหลายกว่าได้ลูกน้อยกว่า เอามาลง แต่ว่าก็ใหญ่ทันกันเนาะครับ ถ้าต่างกันก็บ่ถึง 5 กิโลเนาะครับเนาะ 5 กิโลบ่น่าจะถึง 5 กิโล ประมาณนี้ กินเบอร์ 1 อยู่ครับเนาะ 105 นะครับ สำหรับอาหารยี่ห้อนี้นะครับ ก็บ่ได้ลงวันที่ไว้นะครับ บ่ได้ลงวันที่ไว้ ก็ให้อาหารประมาณ 5 ถึง 6 กิโลนะครับ ต่อหนึ่งคาบเนาะครับพี่น้องเนาะ ต่อหนึ่งคาบเนาะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเอาอาหารตัวนี้จะเป็นอาหารเบอร์ เอิ้นง่ายๆว่าเลียล่าง หรือว่าเบอร์ 1 ก็ได้นะครับ เพราะว่าอาหารเบอร์นี้ก็แทนเลียล่างไปเลยนะครับ เพราะว่าใส่เป็นเบอร์ 1 ไปเลยนะครับ ผมจะพาไปให้อาหารตัวนี้ ตัวนี้จะหย่านมวันที่ 10 เนาะครับเนาะ อีก 2 มื้อนะครับ อีก 2 มื้อก็จะหย่านมนะครับ ตัวนี้หกตัวนะครับ หกตัว ตัวนี้หกตัวนะครับ เริ่มแรกนั่นออกคลอดมา เริ่มแรกนะคลอดมาเก้าตัวนะครับ เสียหายไปสาม สำหรับตัวนี้ เสียหายไปสามนะครับ แต่ว่าแม่นี่ ตัวนี้เป็นแม่สาวนะครับพี่น้อง ตัวนี้เหลืออยู่แปดนะครับ คลอดเก้าเหลือแปด สอง สี่ หก แปด สอง สี่ หก แปด เหลือ ตัวนี้เป็นแม่สาวนะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นสองสายนะครับ สองสาย ผสมพ่อดูล็อกนะครับ ก็เป็นหมูสามสายเนาะครับเนาะ แต่ว่าแม่นี่เป็นหมู แม่แลนเลดนะครับ แต่ว่าผมเอาหมูพ่อพันธุ์ดูล็อกผสมนะครับ จะเป็นสองสายดูล็อกแลนเลดนะครับ นี่สำหรับตัวนี้ ดูล็อกกับแลนเลด เป็นสองสายเนาะครับ แต่ว่าบ่ค่อยนิยมเฮ็ดแม่พันธุ์นะครับ สองสาย นี่หูก็จะปกๆแหน่จักหน่อย หลายเติบนะครับ เพราะว่าพ่อพันธุ์ดูร็อกก็หูปกอยู่แล้วนะครับ นี่กำลังอ้วน ผมหย่านม 25 มื้อนะครับพี่น้อง หย่านม 25 วัน ถ้าพูดถึงว่าขายลูก ผมก็จะอนุบาลให้อีก 20 มื้อนะครับ เป็น 45 วัน โดยประมาณ อ้วน ถ้าขายลูกนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ขายดอกครับลูก เลี้ยงอย่างเดียวนะครับพี่น้อง ลงคอก พอดีคอกว่างนะครับ ชุดนี้ก็เป็น 8 บวก 10 บวก 6 นะครับ 8 บวก 6 เป็น 14 ตัวนะครับ 14 ตัว บ่ทันได้ตอนนะครับพี่น้อง ลืมซื้ออุปกรณ์มานะครับ ลืมอุปกรณ์ก็บ่ได้ตอนอีกคือเก่า ดีแน่แต่ว่าตัวผู้ก็บ่ค่อยหลายปานใด หนึ่ง สอง สอง สาม ประมาณสามตัวครับ พ่อพันธุ์ดูร็อก คอกนี้จะจัดชุดเป็น 14 ตัวเนาะครับ ไปลงคอกใหม่ บ่แม่นคอกใหม่หรอกครับ คอกที่จับหมูไปแล้ว คอกเฮาจับหมูไปแล้วนะครับพี่น้อง พ่อพันธุ์เฮาก็จำหน่ายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ นี่คอก 4 คูณ 4.80 นะครับ อัด 14 ตัว เพราะว่าพอดีนะครับ อัด 14 ตัว ตัวนี้หลายโพดนะครับ 19 ตัว อยากหลายแน่ครับ ช่วงว่าหั้นอยากถ่ายนะครับ ก็ลดอาหารให้ ก็เลยอยากสูบๆลงจักหน่อย รอบนี้กำลังเพิ่มให้นะครับ ถ่ายเริ่มจะดีขึ้นแล้ว หมูขุนผมบ่ค่อย ถ้าถ่ายบ่ค่อยฉีดยานะครับพี่น้อง ให้ลดอาหารอย่างเดียว ผมว่ามันเกิดกับการกินนี่แหละครับ อาจจะผมเพิ่มอาหารให้หลายเกินไปนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ ก็เฮ็ดให้ถ่ายอยู่สามสี่ตัว ผมก็เลยลดอาหารลงครึ่งหนึ่งนะครับ น้ำล้นนะครับพี่น้อง น้ำล้น ช่วงนี้ฝนตกลมแรงนะครับ ต้นยางหักเลยครับพี่น้อง ลมแฮงหลาย นี่ครับ ลมแรงเกิน ต้นยางยังเปียกๆ อยู่ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ